Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Generation Zero นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหา point นะครับในการปลดล็อก Blueprint นั่นเองนะครับ ในส่วน Blueprint นะครับก็จะมี สอง ส่วนนะครับอ่าเข้ามาหน้านี้นะฮะมันจะมี Blueprint นะฮะสำหรับชุดแต่งกายนั่นเองนะครับอ่าเพื่ออัปเกรดนะฮะ อัปเกรดค่านะฮะการป้องกันนะครับอ่ามันก็จะมีให้เราเลือกอัพนะครับอ่าแล้วก็ อีกอันนึงนะครับจะเป็นบูปรินนะครับของกระสุนนั่นเองนะครับ ก็จะมีกระสุนหลายแบบนะครับ ให้เราอัพเหมือนกันนะครับอ่ามีกระสุนธาตุนะครับกระสุนช็อค อ่านี่นะฮะ กระสุนระเบิดกระสุนติดติดน้ำมันนะครับอ่านี่ไง ก็มีให้เราเลือกอัพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะในส่วนของ point นะฮะในการอัพบูปรินของเครื่องแต่งกายกันก่อนละกันนะครับ บูปรินแต่ละขั้นนะฮะมันจะต้องใช้ point นะฮะในการปลดล็อกนั่นเองนะครับอ่าเนี่ยฮะ ขั้นแรกจะใช้หนึ่ง point นะครับ ถ้าเราปลดไปนะครับอ่า อย่างผมจะลองปลดในส่วนของกางเกงนะครับหนึ่ง point อ่านี่นะฮะ ขั้นต่อไปนะครับจะใช้สอง point อ่าปลดไปเลย อ่านี่ฮะคือ point มันจะอัพนะฮะอัพ point ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่ฮะคือการป้องกันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตาม point ที่เราอัพเข้าไปนะครับอ่าสูงสุดห้า point นั่นเองนะครับ ผมก็จะอัพเป็นพวกกันกระสุน นะครับ แล้วก็การระเบิดนั่นเองอ่าที่ผมอัพมา ส่วน point นะครับที่เราจะมาอัพบูปินนะฮะเครื่องแต่งกายจะหาได้จากการยิงหุ่นบอสนะครับอ่าหุ่นไลเวลนั่นเองนะครับ หุ่นไลเวลหรือว่าหุ่นมีชื่อนะครับ ที่เกิดตาม map ทั่วไปนะครับอ่านี่ไงฮะ พอเลเวล map เราเยอะๆนะฮะก็มีโอกาสที่จะเกิดหุ่นพวกนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่านี่นะมันจะโชว์โลโก้ขึ้นที่ map เลยนั่นเองอ่า แล้วก็จะมีโอกาสได้จากหุ่น Ripper นะฮะแล้วก็หุ่นบอสตัวใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ point ผมมีอยู่สี่ point นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไป นะครับยิงหุ่นตัวนี้ ที่เป็นหุ่นไลเวลนะครับหุ่นมีชื่อ แล้วเราจะได้ point มาอัพนั่นเองหนึ่งตัวหนึ่ง point นะครับอ่าต้องขยันล่า ต้องขยันล่า อ้าวแกไม่เกี่ยว โอเค มาจากไหนเนี่ยแกไม่เกี่ยวถอยไป ถอยไป แตกสอง โอ้ย โอเค นี่นะครับเมื่อเราทำลายหุ่นมีชื่อนะครับหรือว่าหุ่นไลเวลนะฮะ อ่านี่ครับเราจะได้หนึ่ง point นะฮะในการ ปลดบูปินของเรานั่นเองนะครับอ่านี่นะฮะเพิ่มมาเป็นห้า point แล้วนั่นเองนะครับเมื่อกี้สี่ point หนึ่งตัวหนึ่ง point นะครับอ่า ต้องขยันล่ากันก่อน อุ้ย <laughs> อาร์ จี เอามา โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับกระสุนกันก่อนดีกว่านะครับบลูปินกระสุนนะฮะ จะปลดล็อกนะฮะนี่นะฮะตามขั้นมาเลยนะครับเราต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นแรกมานะครับอ่า ส่วน point นะครับในการปลดล็อกบูปินกระสุนพิเศษพวกนี้นะครับจะหาได้จากการทำลายฐาน control point แล้วก็ การป้องกันฐาน control point ของเรานั่นเองนะครับ ฐาน control point พวกนี้นะฮะเราจะต้องมี ดี แอล ซี ของ เอฟ เอ็น ไอ เอ็กซ์ นะครับอ่า เอฟ เอ็น ไอ เอ็กซ์ นะฮะเป็น ดี แอล ซี ที่จะเพิ่มฐาน Control Point พวกนี้เข้ามานั่นเองนะครับอ่าจะต้องมี ดี แอล ซี ด้วย ฐาน Control Point พวกนี้นะฮะจะเกิดต่อเมื่อเรานะทำเลเวลนะฮะอ่าถ้ายิงหุ่นหรือว่าทำภารกิจในโซนนั้นๆนะฮะมันจะมีเลเวลขึ้นอยู่นะฮะด้านด้านขวามือนั่นเองนะครับนี่นะฮะ จะมีเลเวลของโซนที่เรานะฮะ ทำภารกิจหรือว่าทำลายหุ่นนะฮะนี่นะฮะจะมีเลเวลขึ้นอยู่อ่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดฐาน control point นะฮะของหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ให้เรานะฮะไปทำลายฐาน นะฮะเพื่อเก็บ point มาอัพ blueprint ของเรานั่นเองอ่า นี่นะครับบูปินมันก็ จะได้นะครับฐานละหนึ่ง point นั่นเองฐาน control point หนึ่งฐานได้แค่หนึ่ง point นะครับแล้วก็จะได้อีกหนึ่งที่นั่นก็คือ การป้องกันฐาน control point ของเรานั่นเองอ่า การที่เราจะป้องกันฐาน control point เนี่ยเราจะต้องไปทำลายฐานนะครับ control point ของฝั่งหุ่นยนต์ก่อน นะครับเพื่อเก็บ point นะฮะนี่นะฮะเก็บโทเค็นนะฮะด้านขวามือเนี่ยนะครับเพื่อไปยึดเป็นฐานของตัวเองนั่นเองนะครับอ่าแล้วเราก็ต้อง นะครับสร้างฐานนะครับเพื่อป้องกันหุ่นยนต์มาบุกนั่นเองนะครับอ่า หุ่นยนต์นะฮะจะมาบุกต่อเมื่อนะเรานะฮะทำ level map นะฮะหรือว่าทำภารกิจนะครับ เก็บเลเวลโซนนะครับนี่นะฮะมันจะมีโซนแต่ละโซนนะฮะมันจะมีขอบนะครับนี่นะฮะขอบโซนที่เราอยู่นะครับ จะมีฐาน control point อยู่หกที่นะฮะ มันจะมีครบ อ่ามันจะมีไม่ครบทุกโซนนะครับอ่าโซนนี้ไม่มีนะครับอ่ามันจะมีขึ้นอยู่ เนี่ยฮะโซนนี้ไม่มีศูนย์ อ่านี่นะ Resistance Base นะฮะนี่มีอันนี้มีสี่นะครับอ่า ฝั่งนี้มีสี่ ฝั่งข้างบนไม่มีอ่านี่นะ ถ้าเราจะฟาร์ม point ง่ายๆเลยก็คือโซนตรงกลางนะครับนี่นะฮะ ตรง farmland นะครับจะฟาร์ม point ได้ง่ายสุดนะครับ เพราะว่าฐาน control point จะมีถึงหกฐานนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฐานแรกกันเลยดีกว่า นะครับ ฐานแรกใกล้ๆเรามีไหมอ่าใกล้ๆเราไม่มีเลย อ่าไปตรงไหนใกล้ๆดีอ่ะไปตรงนี้ก็ได้ โอเค เสียงที่เราสิ่งที่เราต้องเตรียมไปเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะกระสุนกับระเบิดเยอะๆเลย เดี๋ยวเราไปทำลายฐาน control point นะครับตรงนี้ อ่าตอนนี้ผมมีอยู่ สิบสี่ point นี่นะฮะฐาน control point นะครับพอเราเข้าใกล้มันจะมี quest ขึ้นมาให้เรากด e tag ไว้เลย อ่านี่โอ้ยโอ้ยแรง อืมทำลายไปก่อนแล้วกัน อ่ะปั๊มยาก่อน อันนี้ฮะ เราจะต้องทำลายเสา generator ของมันเนี่ยให้ครบสี่เสา อ่า อันนี้คือฐาน control point ที่เป็นเลเวลตันแล้วนะครับ เลเวลสามนะครับ มันจะมี เสา generator เนี่ยสี่เสา อ่าทำลายฐานให้เรียบร้อยเลย อันนี้ผมอัพเป็นสายนะครับ ยิงระเบิดแรงนะ มันเลยทำทำ damage เกี่ยวกับ Explosive แรง สายระเบิด <laughs> สายระเบิด นี่ไงทำลายคู่กันเลย อ่า ก่อนที่เราจะทำลาย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย อันนี้มันทางลงไปบังเกอร์นี่หว่า เอ้ย ทางลงไปบังเกอร์ ผมไปทำคลิปแยก <laughs> เดี๋ยวก็ทำคลิปแยกแล้วกัน เออ โอเค นี่นะฮะ มันเป็นเสา generator แบบนี้นั่นเองนะครับ ให้เราทำการกด E นะครับ เพื่อเปิดเสา เปิดเสาก่อน แล้วก็ อ่า ถ้ามี อาร์ พี จี นะฮะ ใช้ อาร์ พี จี แทนเลยมันจะไวกว่า อ่า แต่ถ้าใครยังไม่มี อาร์ พี จี เนี่ย ใช้เป็นพวกปืนปกติยิงก็ได้นะครับ เอ จริงไม่ต้องยิงก็ได้นี่หว่า อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวปั๊มยาก่อน อ่ะ โอเคครับ ทีนี้นะครับ การป้องกันของฐาน control อ่า ไอตัวกลางวะเนี่ยนะครับ command con เฮ้ย command center ลิ้นเป็นอะไรเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะ มันก็จะสามารถทำลายได้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราทำลาย generator มันไปแล้ว ทีนี้ก็ประเคนกระสุนใส่ให้มันหุ้ยหลบก่อน อันตรายนะ ถ้าอยู่ใกล้อันตรายมาก โอเค อ่า คือถ้าเราทำ damage ไปสักพักนะครับ มันจะขึ้นนะครับ barrier นะฮะรอบตัวมันนะครับ เป็นสีแดงๆเนี่ยฮะเราจะทำอะไรมันไม่ได้ เราจะต้องรอ barrier มันหายก่อน อ่า แบบนี้นั่นเอง แล้วก็ประเคนกระสุนใส่ จะเอ๋ โอเค barrier หายแล้ว อาเลค่าเลค่าลาก่อน เรียบร้อย อ่า นี่นะครับ เราจะได้ point มาอีกหนึ่ง point ต่อฐาน ได้ของแถมมาด้วย คือคุ้มมาก คือคุ้มมากถ้าการทำลายฐาน control point เนี่ย แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี มาอีก คือในเมื่อเราทำลายฐาน control point ได้แล้วเนี่ย เราสามารถยึดฐานได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ยึดฐานเพื่อเป็นของตัวเองนะครับ ให้เราทำการกดตัว B นะครับ นี่นะฮะ กดตัว B ที่ฐานนะครับ มันจะมีให้เรากดอยู่ด้านใต้นะครับ แล้วกดเคลมไปเลยนะครับ claim control point นะครับ อ่า แต่ทีนี้ผมจะไม่เคลมนะ เพราะว่าผมเคลมไปแล้วนั่นเอง โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง point นะครับ เป็นสิบห้า point แล้วนั่นเอง ต่อไปนะครับจะเป็นการนะครับป้องกันฐานของตัวเองนะครับ อ่า ฐานแบบนี้นะฮะที่เรายึดเป็นของตัวเองนะครับ ในเมื่อเราทำการยึดเป็นของตัวเองแล้วนะครับ เราก็สามารถสร้างบ้านได้นั่นเองนะครับ อ่า ไม่เชิงกับสร้างบ้านนะ สร้างเป็นฐานป้องกันนะครับ ฐานป้องกัน control point ของตัวเองนั่นเองนะครับ อ่า เราสามารถ วางพวกสิ่งปลูกสร้างนะครับ พวกโต๊ะ craft นะครับ นี่นะ โต๊ะ craft โต๊ะ craft โต๊ะย่อยกระสุนโต๊ะอะไรเงี้ย อ่า วางได้ครบเลยนั่นเอง อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใครมันไปยิงบล็อกพังวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรมันยิงบล็อกพังวะนะฮะ เออ มาแอบยิงตัวไหนเนี่ย เดี๋ยว โอเค อ่า นี่ฮะ มันสามารถกด B build ได้นั่นเองนะครับ กด B build เพื่อวางฐานของเรานั่นเองนะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าเราสามารถวางบล็อกวางประตูได้กี่กี่ชิ้นนะครับ อ่า นี่ไง โอเค ในเมื่อเรานะฮะ สามารถยึดฐาน Control Point เป็นของตัวเองได้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็สามารถ อ่า รอนะครับ เราสามารถรอเวลานะฮะ ที่หุ่นยนต์จะมาบุกฐานเรานั่นเองนะฮะ ถ้าหุ่นยนต์มาบุกฐานเรานะ มันจะขึ้น mission ตรงฐาน Control Point ของเราเลยนะครับ Enemy Attack นั่นเองนะครับ อ่า ไอ้ quest Enemy Attack อันเนี้ยนะฮะ มันจะขึ้นต่อเมื่อเรานะฮะทำการนะเคลียร์หุ่นหรือว่าทำภารกิจนะฮะภายในโซนนะครับ อ่า ในโซนที่เรายึดฐานของตัวเองไว้นั้นนั่นเองนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ มันมายึดฐานผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะ มันจะขึ้นโลโก้แบบนี้เลยนะฮะ Enemy Attack แล้วก็ในเมื่อนะฮะเราวาร์ปกลับมาที่ฐานของเราแล้วเนี่ย มันจะขึ้นนะฮะภารกิจให้เรานะฮะเลือกเล่นนั่นเองนะครับ ว่าเราจะเล่นในระดับความยากที่เท่าไหร่ มันจะมีอยู่ สาม ระดับความยากนะครับ อ่า easy นะครับ normal hard ทุกระดับความยากนะครับจะได้ point นะฮะมาหนึ่ง point นะครับ เมื่อเราทำการกันฐานสำเร็จนะครับ อ่า ต้องสำเร็จนะฮะ ฐานเราจะต้องไม่แตกนะครับ ไอ้ฐานไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่เป็นรถนะครับนี่ฮะ เป็นรถแบบนี้นะฮะ ไม่แตกนะครับอ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มในโหมด easy นะครับผมมาลอง easy ให้ดูแล้วกันมันจะได้ไวๆอ่ามันจะได้ไวๆจะได้เห็นภาพได้ไวขึ้น easy start นะฮะอย่าลืมกด tag tag quest ด้วยนี่ไงมันจะนับถอยหลัง แล้วมันจะมีหุ่นยนต์มาบุกบ้านนะไอไอการที่เราจะบิ้วบ้านเนี่ยเอาตามสบายเลยเอาตามสะดวกเราเลยว่าเราจะบิ้วบ้านแบบไหนนะฮะ อ่ะเดี๋ยววางป้อมช่วยยิงไปแล้วกัน ขายของขายของ <laughs> ป้อม ดี แอล ซี นะฮะขายของขายของ <laughs> คือ easy มันจะง่ายหน่อยถ้าเราจะฟาร์ม point นะครับอ่าถ้าไม่คิดว่าจะฟาร์มของอะไรเพิ่มเติมก็ โหมด easy นะครับก็ได้อ่าถ้ามีเพื่อนเล่นก็จะเป็น normal หรือเป็น hard ก็ได้นะครับอ่ามันยากอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นโหมดง่ายผมไม่แน่ใจว่ามันมี มันมีกี่ wave นะฮะอ่า เราแค่มาฟาร์ม point แค่นั้นเองอ่ะนี่ฮะ ในหนึ่ง phase มันจะมีอยู่สาม wave นี่ไง สาม wave มีบอกอยู่ เออเคลียร์ไป อ่าไป อ่าไปของมันเหลือ อ่านี่ไง โอเคหนึ่ง wave จบไปแล้ว wave ที่สองมา โอเค wave ที่สามมาแล้วอ่า wave ที่สาม อันนี้คือมันเป็นในโหมดง่ายนะฮะมันก็เลยแบบมาแบบตัวแบบปิดกระปอย เรียบร้อยนะครับอ่าเรียบร้อยนะฮะ อ่านี่นะครับเราจะได้มาอีกหนึ่ง point นั่นเองครับ ทุกระดับความยากนะฮะ ของการป้องกันฐานของ quest ป้องกันฐานคน point เนี่ยจะได้มาหนึ่ง point อ่า ไอ้นี่ไม่ต้องโชว์เยอะได้ไหม <laughs> มันมันบั๊กอะมันโชว์แบบเฮ้ย แกนะได้ได้ของดีแล้วมาโชว์หน่อย <laughs> โอเคครับตอนนี้ผมก็เพิ่มมาอีกหนึ่งหนึ่ง point นะครับเป็นสิบหก point อ่าทีนี้ก็อัพไปเลย ปึ๊บนี่ไงนะครับอ่าไอ้กระสุนพิเศษพวกนี้เราสามารถ craft ได้นะครับมันจะมีโต๊ะ craft ตาม safe house นะฮะ safe house ใน map ทั่วไปก็มีนะครับอ่าหรือว่าเราจะมา สร้างนะครับนี่นะเราสามารถสร้างในฐาน control point ของเราเองก็ได้นี่ไงมีให้สร้างด้วย โต๊ะ craft กระสุนโต๊ะย่อยโต๊ะรับภารกิจรายวัน นี่ฮะมีให้มีให้เรา craft วางได้เลยอ่านี่ฮะ โอเคนะฮะในเมื่อเราปลดล็อกบูปินได้แล้วนี่นะฮะมันจะสามารถ craft กระสุนนะครับในโต๊ะ craft ได้นั่นเอง อ่า เจ็ดจุดหกสองช็อคนี่ไง <laughs> นี่ไง มาแล้วทีนี้ตายแน่บอสแกตายแน่ <laughs> แล้วก็พวกชุดนะครับอ่าชุดแล้วก็มาสามารถมาอัปเกรดนะฮะ การป้องกันนะครับในโต๊ะเย็บผ้านี่ฮะอ่าโต๊ะเย็บผ้าโต๊ะแบบนี้นะฮะนี่เลยอ่ะ ก่อนอื่นนะเราจะต้องเลือกใส่ชุดของเราก่อนนะแล้วแล้วเราจะต้องจำด้วยว่าเราใส่ชุดอะไรเออ ไม่แน่ใจว่าอนาคตอาจจะมีการอัปเดตก็ได้ว่าตอนนี้เราใส่ชุดอะไรอยู่ อ่านี่นะฮะ อย่างชุด อ่าแจ็คเก็ตผมจะลองนะฮะนี่นะฮะ ให้เรามากดที่นะครับวิวตรงนี้นะอ่า นี่นะครับบูปินที่เราปลดมานะครับนี่นะฮะเราสามารถอัปเกรดไปเป็นขั้นๆนะครับนี่นะฮะมันจะมีขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่แล้วก็ขั้นห้าที่ผมปลดล็อกมานั่นเองนะครับ จะอัปเกรดไปเป็นขั้นๆนะครับเราไม่สามารถอัปเกรดข้ามขั้นได้นั่นเองอ่าเพราะว่ามันปลดไปเป็นขั้นอยู่แล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับอ่าถ้าเรารู้ข้อมูลนี่ก็ไม่ยากเลย สำหรับการหา point up blueprint นั่นเอง ส่วนกระสุนนี่คือเราเลือกอัพได้เลยนะครับอ่าแต่ถ้าจะให้แนะนำเริ่มต้นมาเนี่ยให้รออัพเป็นสาย กระสุนปืนพกนะฮะน่าจะเคลียร์ได้ไวอยู่นะฮะอ่าคือเราเล่นปืนพกไปก่อนนะครับ เพราะว่ากระสุนปืนพกเนี่ยมันสามารถทำ นี่นะฮะมันมีกระสุนช็อคด้วยนั่นเองของเก้ามมนะครับของ กระสุนเก้ามม อันนี้คือแนะนำเลย <laughs> คือเริ่มต้นมาเนี่ย เจ็ดจุดหกสอง เนี่ยน่าจะไกลอยู่ ถ้าแนะนำให้อัพคืออัพเป็นกระสุนช็อคเก้ามมใช้ไปก่อนอ่าของปืนพก น่าจะเคลียร์บอสได้ไวนะครับผม ก็โอเคก็สำหรับเกม Generation Zero ก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม